ปาดโถ มาเงินมาซานแล้วเด้อคนสวรรณเขตนี่
พระเอกมาแล้วจ้าบอก
พระเอกอีแม่มาแล้ว <laughs>
พระเอกมาแต่ในเมืองแล้วจ้า
ปาด
ปลาตัวใหญ่
ใหญ่เป็นผู้บ่าวแล้วอยากไปหาติดเชิงแล้วบ่จักนี่นะบ่ ลูกชายอยากไปหาหลอดติดเชิงแล้ว
เออ
เชิญกับกรรมการนี้
<laughs> อีแม่
ประกาศหาพ่อประกาศเนี่ยแล้วปลาคือกันขนาด
ว้ายเฮ้ยมานี่ดู
มาค้าไม่จื้อพ่ออยู่ตี
เป็นกี่เหือนได้เนี่ยนะเนี่ย
น่ะพ่อ
โอ้เป็นกี่เหือนไอ้ตูนเป็นกี่เหือนเสียซักยาแล้วกันเนี่ย
เฮาว่าอยู่ห่างมันถลอกมื้อน่ะ
เออตูนเป็นกี่เหือนเนี่ยนะ
มันติดจากบักกาแฟบ่
ซักยาเด้อเนี่ยเด้อขันจะบุเศร้าเด้อ
มันหยอกกระแพงมันจะติด
ซักยาขันจะบุเศร้า
ไปหาไก่บักเฒ่า
เนาะซักยา
มาแล้วเด้อทุกคนสบายดีสบายดีตอนสวยเด้อพ่อข่อยมาแต่ในเมืองแล้ว มาแต่บ้านเรา บาดซื้ออีหยังมา
โอ้ สุกระปอม
อะไรนี่ เออแนวมัก
กระป๋องในตู้ของท่านได้กินครับ
กระปอมกับเขียดโม่
หืมเจ้าทางนี้ก็ซื้ออึ่ง พ่อซื้อเขียนโมลูกสาวซื้ออึ่ง
เขียดโม่บ่แพงได้สี่สิบพัน
ของข่อยสองร้อยฟู
โทษ
ข่อยอยากเนาะ
เขียดโม่มันจะตัวใหญ่ๆได้ยังไง
อีแม่กำลังต้มเบิ่ง ขึ้นมาใกล้ๆดูพ่อ เขียดโม่มันอืดพี่น้องเอ้ยหาซื้อกินโลด
อืม
แม่เอิญไปถามมันกินข้าว
นี่ อีพ่อเมื่อจากมือ
โอ้ มาบังแล้วแต่วันที่เท่าสี่
เมื่อตั้งแต่บุญบ้าน
เท่าสี่
ตั้งแต่วันที่เสาสี่โอไลมือได้ทิดกว่า
ม่วงเอามาปลูกด้วย
มองหยัง
ม่วงไข่
เจ้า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 หน่อยแม่
ไข่หยังมันสม
ให้กินทอง
บ้าหวานแท้ๆมันทันเนื้อนั้น ม่วงไข่ม่วง
อ๋อคนละแนว
กระป้อมมัน ค้างใส่กระ
เท่าไหร่นั่นนะ ใส่ เรียบร้อย
ลงอย่างไปเนี่ยเลยเด้
ยังยัง
ใส่ตู้เย็นแล้วนะมันจังบ่เน่า
บอกมาขาไปเลยมีบ่จ้า
กระป๋องใส่ตู้เย็นรถพอ
มือมือไปไม่ใช่
ของฝากบ่นี่ โอ้ซื้อกล้วยปิ้งมาต้น
มือแขนแขนแขน
บ่อันนี้มันนิ่มๆ อุ่นๆอยู่เลยขอบคุณค่ะ
มันไปถาดทวนโอ้คือหอดบ้านจ้อย
เฮ้ <laughs> คิดฮอดบ้านหรือคิดฮอดเมีย
คือหอดบ้าน
คิดฮอดบ้านแม่แล้ว
ไปหาหมอมาได้ซื้อหมออยู่หมอนึงไม่ไปซื้อกับชื่อ
ข่อยก็ซื้อคือกัน
ว้า
แต่พากับชื่อมันนี่นะประเทศยังชื่อ
เมื่อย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 
ข่อยใช้เงินเบิดหลายแล้วข่อยยังหาเงินทันได้
เมื่อยได้เมื่อยได้
โทรหาอามาลาก่อน
โอ้สั่งลืมคืนวันตลาดได้ม่วง
มื้ออื่นสิไปอยู่ก็ซื้อมามัม
โอ้บอกกูสิพ่อผู้เจ้าเราอยู่บ้านเขามาสวนเขาบ่มาสวนสิพ่อเขา
หมดเงินแล้วพี่น้อง
หลังจากออกแต่เฮือนไปได้หลายทิศ หลายมื้อ
ลืมข้าวเลยล่ะ
<laughs> เพิ่นขี่รถจักรเมื่อคนเดียวได้เถื่อนี่
อืม
ข่อยยืดรถไม่ยายแซงหลายมื้อพอดีกับเราเป็นไข้
กินไร บอกไหมเนี่ย
อีพอมาฮอดก็พอดีสวยเนาะทุกคนสิบโมงสิบเอ็ดโมงพอดีกำลังเฮ็ดกินถ่าเสนอเมนูต้มอึ่งจ้ามื้อนี้เนาะ
สบายดีจ้า
เบิ่ง
เอาพักเชียวอื่น
ต้มอึ่งแล้วก็ปิ้งเขียดโม่ทุกคนอันนี้พอซ้อนซื้อมาเนาะ
เขียนเหมาะไหมใคร
แม่ไข่
ถ้าบอกงมได้หลับมันจะสุกไว้
สี่สิบพันกีบก็ได้หลายเติบอยู่
มันเคยได้
เดี๋ยวเสียวอันนี้ปิดไว้
ถุ่มตะเกียบโม่ต้ม
ว้า
เห็นทั้งใบสุ่มเสียวทั้งใบมะขาม บ่เห็นมันอึ่งป้าดเปื่อยแต่คือเพียงมันหยะอยู่พู
อู้
พู
ไข่ ครั้งแรกของปีเลยทุกคนนี่ค่ะเนาะ
อืม
ซื้อเขาเจ้าโลละสองร้อยอันบ้านเจ้าของมันหาบ่ได้มันอืดพอปกติทุกปีกะ
อืม บ้านเฮามันดับแล้ว
ซื้อกินอยู่แล้วเนาะ บ่ได้รวยดอกจ้าหักอยาก
อืมกินซ้ำ
ปีหนึ่งเทื่อหนึ่ง
บัดตายเราบ่ได้กินได้เปล่ากินโดด
<laughs> เออ
ปาดตก
อือหือ
อืมสดบาดนี่
เต็มถ้วยบักใหญ่เลย โอ้มีแต่โตไข่ไข่มาเด้อกินข้าวเพลนน้ำกันเนาะ กินข้าวเที่ยงน้ำกันเบิ่งไข่ไข่ทั้งนั้นเลย ไผที่บ่กินอึ่งก็ขอโทษขออภัยนำเด้อทุกคนเนาะแต่ว่าสวรรค์กินมันเป็นอาหารที่แบบว่าบ้านนอกคอกนาได้กินแต่ปีละเทื่อเท่านั้นได้นี่นะ เนาะ มันสิออกแต่ยามฝนตกใหม่เท่านั้น
ขายโลละร้อยแล้ว
ว่าเมนูอาหารเที่ยงมีแต่แนวแซ่บๆอันนี้
บ้านเขาได้อื้อ
บ่ได้ได้น้ำเต็มห้องเต็มหัวกลายมาน่ะ
ปิ้งเขียดโม่ ต้มอึ่งพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินข้าวเพลนเด้อจ้ายับข้าวป้าบ่กินติ
นัว
สบายดีมาเด้อ
บ่ได้ กินแล้ว
อีแม่เฒ่าป้าโถของแซ่บของมักบ่
เจ้าเรื่องเจ้าเนี่ย
กินแล้วเรา
มาก็กินข้าวกับมะม่วง
พอดี พร้อมหน้าพร้อมตา
ข้าว
อีพอยำมาทางนี้ให้เราเข้าทาง
กับแกงเล็กบักกี้
เครียดก็ชื่อเพื่อเพิ่นมาหอดแล้วมันตาย
ไม่เสียงใคร
อืม
คือในตลาดอันนี้
มีแต่แนวแซ่บๆอาหารบ้านๆแต่ว่าแซ่บ
ตลาดแคมทางตลาด
สี่สิบพันเคยหลาย
เด้อทุกคนเนาะ
หัว
ตลาดอยู่ไสทำไมตลาดอีซ่าบ่
กินกบกินเขียดนี่แหละบ้านเฮา
เออนี่แล้ว
อ่าแคมทาง
เอาเขียดกระต้มใส่
เออ
โอ้ยแม่มีเอ้ย
สวัสดีค่ะ ไปหาหน่อไม้มากำลังต้มกับเขา
เดี๋ยวมันการ์ตูนกิน
อีสี
เอาก็คือแล่นมาปลาจ้ะ
เดียวใส่มันนะ
กินต้มอึ่งกินข้าวมื้อใหม่บ่
กินแล้วก็แล่นเมื่ออีกค่ะ
<laughs> คักอะไรเนาะคนนะ
ตายแล้วพะโวทั้งนั้นพะโวทั้งนี้
กินต้มอึ่งแล้วแล้วสิเข้าไปกินน้ำมันอีก
บ่มาเยอะ
แกงอยู่บ้านหัวน้ำมันน่ะ
เนื้อมาแก้ว
เออ
หาหน่อไม้ปลูกบ่นี่โลดลงมาเฮาบักโซ่
โอ้ยจะแม่นข่อยศูนย์
โอ้ยอยู่
จะปะ
สนามบินมันอันนั้น
กินต้มอึ่งเบิดถ้วยหนึ่งผัดว่ากล้องดับพี่น้อง
บ่ยังเป็นรถเข้าไปบ่ได้
เอ้ยเหลือใจเด้ว่ากินคักๆเอาแม่เฮ็ด มึงตีอึ่ง
มาอิ่มแล้วทำไม อย่านะ
อย่าย่าสิคลิปหังกระไดนาทีหนึ่ง
กินเองเลยนั่งกินจ้ะ
กูว่าไอ้มึงจะเบิ่งลายเทื่ออยู่
เครียดเด้
<laughs> กูย่านนี่ย่านเคลื่อนน้องห้อง ห้องอินน่ะอยู่ว่ะอืมแม่นจะดีนะ
เครียดเด้วังหันนะก็แนวนี้แหละกินพิซซ่าเบิดสองถาดโง่มาบ่ได้คลิปจักนาที
ปา
ลุบ
ดเอาโซดน้ำต้มนี่
ลุบแทบจะลุบ
ให้บ่ยากอะ
อ่าตึบ
มาเด้อจ้าป้ายาวเข้ามา
คือว่าฝนตกอยู่กับบ่มีน้
กินแล้วได้
อืม
ำกินอ่างปลาลานเราคลำ
นี่ อีแม่เฒ่าหากินแต่ไข่มัน
โอ้
เขียดก็กินแต่ไข่
อยากกินน้ำ
คุณแม่บนแน่เลยตะกัน
กินโละ
ขอ
ก็ก็เยอะเออ
แห้งเลยเขาจะกินเนาะ
เอ้ยกดน้ำให้เราแน่เราอยากน้ำ ทางหลังจ้ะค่ะ ปาดโถ
กินเองแล้วบัดนี้ยังสี่ตัวหา
เครียด
กินเลยได้ยังไงกูย่านบ่
ตัวกินให้มันเบิดมันมักจะกินข้าว
ข่อยหัน
อิ่มเลย
หน้าแล้วนี่ อืม
กูย่านบ่อิ่ม
ถามอีแม่ว่าแม่เจ้าของปั่นเครื่องเจ้าต้มอึ่งจักโตหกโตโอ้ต้มหน่อยแต่ซื้อมาตั้งโลหนึ่งว่ะเด้
เจ้าคนบ่จักโต
ย่านบ่อิ่มแล้วตอนห้างก็กินเบิดโตหนึ่งในอิ่มแล้วข่อยเครียดน้ำ อิ่มบนเครียดคลิปข่อยบ่ได้ถ่ายอีกบัดนี้
ต้องกินต้มเขียนไม่ไข่
ไปถ่ายมือแรงอีกค่ะ มือแรงก็กินอีก
ต้นข้าวนี่มันมันชีนลายมันหยาบมัน อาโจ
เอาต้มนะฮะถอกเขาลวกอย่างมันถิ่มแล้วเนี่ยถอกถิ่มแล้ว
กินไปแต่แซ่บจักบาทดูเอ้ย
เขาจะเฮ็
เร็วๆ
แกะใหม่
ดเป็น
บ่อยากกล้าปลาเลยโทรศัพท์
อะไรแกงหน่อไม้
ลวกน้ำมันเอาออกบ่
กิน
เออ
ถ่าย
เขาจะแกงหน่อไม้
ถูจดอีบเลย ใช้หมุมหมุมคำใหญ่
อืม
ก็อีต้นมันน่ะกินหมูตัวเองนี่เริ่มเป็นหมูตัวเอง อิหยังหมูเธอแล้วอืม
อืม
มันอึ่งคือไก่ไข่คืออึ่งนะบ่เนี่ย
ไข่คืออึ่ง
อันนี้กินเขากำลังถ่ายแกงทำไมกินลงไปที่จะกึ่งไปอยู่แล้ว
จะแม่นว่าดวงผ้าได้ห้องจากแม่เจี๊ยบก็เป็นหน้าอมรินทร์เด้อบัดนี้ฮะทางบ้านก็โทรมาอันนำเมื่อให้กินแกงหน่อไม้
เขาให้ไปกิน
ป๊าดโซดูโซดูไข่เป็ด
แก้ว
เอาคำ
ไข่
นะก็
หนึ่งรถไข่มัน
ตุยตุยเลยผู้ ผู้ใดบ่กินอึ่งก็
แก้วนะก็ลงมายัง
บ่แม่นแมงเม่าบ่ชู
ขออภัยเด้อจ้า บ่บ่
ไข่
แล้วและเฮือนมันนะ บ่
อืมแล้วแล้ว
กำลัง
เขาขึ้นนอนขาเขาปัญญาเรื่องไปเก็บกับบ่เก็บมันอยากให้พ่อมันขึ้นนอน
ขึ้นแล้ว
ไปเก็บแล้วมันรอถ่าใจเงินก็บ่ได้หรอก
เราพยายามไปครึ่งเฮือนให้เขา
เขาไปเห็นงานใหม่ เครื่องมันยังเห็ดเขาเรียกเลยจะเอาเช่าขึ้น
เขา
เออ
มันอุตส่าห์พามาเนาะอาทิตย์ละเทื่อ
เงื่อนลูกอีทอดนะ
ไม่อยากให้มันแล้ว
บอกแล้วเฮ้ยว่าเร่ง
เฮ็ดงานนี่มัน
ตัวก็บอกไอ้โตเหรอ
อืม
ยังบ่แล้วบ่
มืออื่นก็ไปเห็ดน้ำมันกว่า
ไปเก็บอันนั้นบ่แบบนี้นะ
ถ่ายเนี่ยถ่าย
และแล้วเก็บซีเมียนยัง
อืม
อืม
เหรอ
อืม
เรือบานประตูอย่าง
เขาจะขึ้นอยู่
แม่นแล้วจะให้พ่อเราขึ้น
ขึ้นเลยนะ
อืม ให้ลุงขึ้นอยู่
เขาบอกเขาอยู่เฮือนเรื่อยเขา
เขาก็อยู่ท้ายนี้
อืม แซ่บกินไม้ปีบัก อึ่ง ต้มเขียดหมูใส่น้ำ
ทำอื่นเนาะ
เพิ่มแล้วขึ้นรถเนี่ยไปหาบ้านหาเมืองลึกโอ้ยเจาะเงินชานดังขึ้นเอาเองเด้
ตั้งอีกก่อนเด้อ จะแม่นข่อยเครียด
เออเงินเงินตัวมาจากบ้านดัง
อืมป้าตัวมอม
หิวข้าวก็บ่ได้กินพักกันนั่งหรอกร้อยอยู่
เขาก็หิวแล้วมันโตมาอิ่ม
โตแล้วมากินอิ่มเลย
ไป เมื่อเปิดทีวีให้เขา
คนดังก็จังซี่แหละ
ไปนี่อยู่หัน
ครบทีม
สีแก้วลง กุมพี
อืม
เมื่อกี้ไปถ่ายกล้องหน้า
กินแล้วเขาค้าพัวพลัง
อืม
หันนะแม่
อ๋อ
อืม
ปอกแปกปอกแปกนะบอก
<laughs>
เงินใครทางอีเรื่องหนูไปย่างหรือทาน
ว่าว่ามือนะที่มันมาเรียนกูเนาะสีกูแก้วอีขัน เสียอยู่เผียคนนั้นกินยาอยู่เช้ายา
มันบ่หมานเฮ้ย
เงินกาเงินกัน พักกันนั่งเว่ากันไปเพิ่นว่าแล้วโอ้ยเงินใช้โดนมาช่วงเงินขายทานมันมาเสียด้วย
เพื่อบอกบ่ว่ากันยา
เดี๋ยวนะห้องมันเลย
<laughs> แม่มันน่ะแห้งเซียนหมอผี
อืมนอนกัน
มันพุ่นอามาเบิดนั่นทุกอย่างนั่น นี่มาทุกตู้น่ะไปโลดเดี๋ยวลองพลาดรถแต่ละมื้อเนาะเชมันนั่งคงหมอกกันนี่
วาย เฮือนนั่นเฮือนในนั่นเด้นาย
อืม
เดี๋ยวเงินลงเงินกี่เดือนนะ
ทาน่ะ
อืมจุมเฮายังว่าบ่ได้ยุ่ง
วงมากลอกสองวงไพ่วงนึงจะวิ่งมาทางเขาเมื่อวานนี่แม่
อืม อืมจุมเฮายังว่าบ่ได้
แต่ละมื้อน่ะได้
อีบอลแม่อีบอลว่าว่านนี่
นี่
กูมื้อนะฮะเนาะ
เออคู่มือนะฮะน่ะ
บัดเฮือนนั่นอีชัยบัดโฮมอยู่เฮือนอีชัย นางจันนาง
กลุ่มไปกลุ่มมัน
อืม
เออ
ต้อยผัวเมีย
แกล้งไปแกล้งมันเด้
มาชมทูนนะว่าคู่คนแม่อีบอลว่ะลงไปเล่นมากลอก
เออ
เหลือใจได้อีพ่อกินจนอิ่ม
อิ่ม
เออ
กินไหมพ่อ
ว่ากินนะ
โอ้ก็บ่เบิ่ง
เออ
ยาแต่ว่าอิ่มกินอิ่มยา
ลืม
รู้ไว้ใจคือเราโทรศัพท์บ่ได้ฮอดบัดใด
ไก่แล้วนะ
โอ้ยเข้าไปนี่ก็เข้าไปแล้วโมถาอีกละ
อืม
รีบไป
อืม
ถา เข้าไปเฉามาใหม่อีก
แล่นเอามันจังย่อย
นางกระทงให้ไว้มาเลย
เออคือประธานน่ะเพิ่นไปมันสิเจ้า
นั่งนี่พ่อ
ที่ไปจะเคลื่อนแล้ว
ไปว่านนี่ก็มา
นั่งนำแน่
อื่นว่าเอายามาซักอื่น
เคยไปชามมื้อโอ้
อืม
โหไปสิพาไปบัดนี้
เราว่ามีแหงอีหลีล่ะ
สองมือไปสองมือแล้วก็ซื้อเอามาซักอยู่ว่า
คือว่าเอายามาซักบ่ดีบ่
เขาบอกให้อันเข็มหนึ่งสองเข็ม
เขาก็กวดเธอก็ถึงความดันอิหยังขึ้นลงจัง
เออกวดอยู่เฮียว่าหาไปได้ชักน้ำเหล้าเลยก็เอามาเขาบ่ให้
เขาก็ไปโทษเลยว่ะ
มาก็เออคันยังอีกมื้อสุดท้ายเข้มที่สามนะเขาให้เอามา
กินไปกินมาผัดเค็ม
อืม เอาตังค์เบอร์ตังค์
คือชาวรุ่นนี่ไปอีมืออื่นก็ได้เอามา
อืม
อืม
พอผู้อยากไปนำด้วยจ้ะ จิตขา
โอ้ย
ให้สวนพาไปเดี๋ยวเอา
แกงขา
อยากไปไป
รถใหญ่ไป
อืม
ไป
ชวนพา
รถใหญ่
ก็ชาววันพาไป
ไป
อืมรถใหญ่
ยากหยัง
ย่านยาวเลยเนี่ย
รถจักรมันบ่ได้ยากมันบ่ได้ไปไกลได้มันไกลผู้บ้านนั่นนะผู้
มันนะครับทางแวกกับบันโพน
เฮ้ย โพูน
ในทางแยกนะรถเงินละนะ
อืมเด้อ
นะ
ซื้อมักมีไปซื้อมักเดียวลืมว่าเมื่อลงตลาด
ตัว ที่ใดที่ยา
อีวันว่า
ว่าอากาศมานั้น
บัตรหมากละแสนบัตรชื่อ
อันนี้นะอำมาลาจะไปสวรรค์ให้เราซื้อมาให้เทวทางมันจะมึงมี
บัตรหมากชาวบ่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 มันแพง
มันก็ใหญ่อยู่
มื้ออื่นก็ซื้อมาอีกเขาผู้เจ้าเขาบ่อยู่
หมากละแสนมันสิได้ทึน บ่มีลายคือกูมื้อนี่
อืม มาละเช้าพันอันซองจานเท่านั้นก็พอแหละ
อึ่งได้กินปีละเทื่อเนาะออกแต่ยามฝนตกใหม่ ปิ้งก็แซ่บพี่น้อง
ตัวม่วงๆคือเฮาเออแพงแล้วมันมันตาบ่ตีมันเป็นไดมันเป็นได
มาแล้วผ้าได้ฮะ เขาว่าหวานเขาว่าแซ่บ
อืมเขาอยากมันเหี่ยวซื่อๆเห็นเด้
เขาผ้าเขาก็เอาพุละวิ่งละวิ่งละวิ่งเมื่อก็พอดีเบิด
อืม
ว่องวิ่งหนึ่ง
ว่าของงอหิว
ตัวอยู่บ้านเซ็ตต้นบักใหญ่ตัวนั้น
มันตายแล้ว
ยังต้นเป็นหมากนะ
อืม
มันตายแล้ว
ด้วงจอ
เป็นปีนี้นะ
ได้ครับ
ด้วงจอแล้วมันตายเลย
หมากที่จะถ่วงก็มา โอ้โหสิได้กิน
ก็มันเครื่องหัวเยินเลย
แม่ป่องนะว่าดีแต่แท้ไข่อึ่งนะ
ดีหยัง
มันจะกินผู้ปีต้มไข่อึ่งนะบ่มีก็หาซื้อมาต้มกินจักดียัง
อืม
มันแซ่บเลย
มันสิพอดีลอยนั่นติ
ดียะ
มันสิพอดีลอยยังบ่จัก
อืม
จะทำปวดบอก
เขาว่าต้มต้มเอาลวกใบกระโดดสักก้อนอย่างมาต้มเขาว่า
ต้มน้ำซื่อๆได้
บ่แล้ว
บ่ได้หาใบกระโดดมาใส่
โอ้ยนะ
ใส่ไปกระโดดมันเปื่อยไว้บ่แม่นบ่
โอ้ยมันบ่ได้ไปหาแล้วหมอพ่นแล้วก็เอาลงแล้วก็
เออกับมันบกปวดแข้งปวดขา
อืม
เขาบอก
ถอกยางมันถิ่ม
เออเอาลวกใบกระโดนซะก่อนแล้วจะมาต้มไหมบัดนะ
อืม
อีแม่เฒ่าอยู่วัดกินข้าวมื้อละเทื่อมาเฮือนกินข้าวสองสามเทื่อ
ใบกระโดนให้ไม่เฒ่าเด้ใบกระโดนน้ำนะให้ไม่เฒ่านะ
อาเรื่องกินก็กินต่อ
สามกับมื้อแลงเนาะ
บุบเขาเนี่ยกินเขาเนี่ยกินพุ่นแล้วก็แล้วลองเชื่อเขาก็ไปกินมาแล้ว
อืม
ดีแล้วกินแซ่บ
บอกเขาบ่ได้พากินอันนี้เพิ่นพากินอยู่เนาะ
เห็นมันก็อยากแล้วเนาะบ่ตีเราแล้ว
อันนั้นเพิ่นสิพากินข้าวซะได้ฮอดเวลา
เพิ่นเบิดสองตัวบ่
<coughs> อยากแล้วก็กิน
เพิ่นเบิดสองตัวกับปิ้งเขียดโม่ไม่ไข่
มันจะเก็บมะม่วงแล้วมากิน ม่วงก็ชอ มันหล่นลงมาแล้วไปเก็บ
ว้
อันเด้โคก
มากิน
าวถูกกายมัน
นั่นน่ะมื้อเช้าน่ะบ่ได้เก็บนะ
แค่ทางดำน่ะบักม่วงแต่ละบ้านน่ะโคตรลีโลนี่
มันจะได้วอนแก่มาหั่น
อืม
โอ้
ว่าจะเฮ็ดต้ม
แก่มาเห็น
เฮ็ดม่วงแผ่นแหน่
มาเงินไปเรียน
ขาเฮาสิไปนั่งเผาขลนอยู่
บักม่วงแต่ละบ้านน่ะป๊าดโต
บ่มะม่วงคำน่ะเฮ็ดง่ายได้
โคตรโคตรโคตรปีนี่นะ
คันม่วงคำน่ะ
ง่ายกับคันบ่บดมันเป็นตอนเฮ็ดน้ำสิเละจ้ะ
เป็นแค่ นะ
โอ้ยขอยบ่เห็นในโบสถ์มันเด้
เฮ็ดแล้วมันเอเละก็เอเละอ้ยู่
โอ ยข้อยเลยบ่ได้เอามือข้อยบ่ได้เปื้อนนะเพิ่นม่วงแผ่นน่ะเบื้องนี่ข้อยก็จับในกอบักหุ่งข้อยเลาะกะจับ
เออดึงอันบางๆเอา
อื้อ กอบักหุ่ง
เออ
ไปต้มเฮาก็ล้นกันแล้วก็ยังไปเช็ดอยู่หั่นแหล้วก็ยาของมันแล้วไปตากก็ได้
อืม
โอ้
อันนี้ว่าเขาแม่ต้องอันเขานี่กินไปเรื่องยายน่ะเฮ็ดบ่กินเปื้อนตั้งแต่พี่
เคี่ยวแล้วมันอันน่ะ
ชองแข้งเปื้อนแขน
จิงมไปยังหอดโพน
จักแล้วเราเปื้อนตั้งแต่พี่
บ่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 ได้เปื้อนนั่นน่ะเฮ็ดบักม่วง
มันคนมันก็ล้น
คอยรถมือเบื้องเดียวนี้อันถืออันนี้นะ
อืม อืม
เบื้องนี้บ่ได้มีหยัง
ประตูอันบูดเด้อนี่เนี่ยเกลือนี่
มันขี้เอาขี้ไข่ลงนวด
โอ้ยอันนั้นจนขาวมือเรา
เออกินว่า
บ่มันสิเปะเปื้อนไปยังหอดโพนบ่ายบักม่วงบ่
จักพี่ตั้งแต่พี่เขาเราเฮ็ดน่ะ
คันว่าลอกไปมันก็ล้างก็คู
แล้วก็ใช้ชุบมือนั้นชุบมืออันชุบมืออย่างชุบมือนะ
อืม
ขั้นขั้นก็
ด้วยแต่ปกตุนนะ
อันคือเขาอีควร
บ่ต้องให้เขาดอกให้
เว้าเมียบักต้องแต่อีดำคือกันอีควรคือกัน
อืม
คันทางยาลาน่ะยังก็กินแซ่บ คันทางยาแก้วให้เขาบ่ได้กินได้
ว่า
เขาว่าเราก็เราขั้นเขาเขาเกิดเราเฮ็ด
เขาบ่เสียนก็บ่กินหยังก็บ่กินเว้าให้
บลุ่มบรวย เออ
เอาผู้ไทยค่ะบ่ค่อยกิน
เห็นว่ากับเราอยากขายไว้เขาว่าเราลวกเขาเขาว่าแต่เรา
อิหยัง
เขียนแล้วหุ่ย
เราบ่ได้คั่นได้มาเขียนเรานะแต่เก่า
ถ้าจิจักชื่อแต่เกี่ยวเขาทงหนึ่งเขาก็บ่ได้ชื่อลำเลยมันแข็งเด้อยู่
มันบ่แซ่ มันบ่แซ่เขาว่ามันแข็งเราลวก
เราบ่ได้คั่นเราแช่น้ำเกลือเอาแล้วก็พอ
ลวกเลยมันจะลวก จะขายไว้น่ะมันบ่แข็งบ่อ่อนคือเฮาคั้นเด้อ
อิหยังจะว่าลวก
ห่วยขายไว้
บ่ได้ลวกได้หยังอันละคายอันซ่าอันน่ะแช่น้ำเกลือเอาซื่อ
มันจะแข็ง
เด็กขันกำหนึ่งเก็บออกว่านี่
แช่น้ำเกลือแล้วแหละ
มันจะแข็ง
เอาน้ำข้าวไปถอกใส่
เค็ม
จะไปเห็นอยู่ในเมืองแห่งกระเตะเขาเป็นตะยากเขาอีแม่เอาตีนเหยียบเอาเหยียบสมพักเสียบ
แข็งบ่คือเฮาคั้นเอา คั้นนุ่มๆเอา
บ่เห็นบ่เอาในคลิปนะ
อืม เขาเห็นลงตลาดนะเขาเห็นลายเขาชานนะเขาเหยียบเอา
เนี่ยเขาอีโซ่บ่
โอ้ แม่นหั่นแหละ
ไปเห็นหนูไว้
เห็นว่าน่ะก็เข้าตลาดก็ลายก็โพดดอกเขาเหยียบเอา
เหยียบลีแหล้วเห็น
เห็นบ่ในคลิปนะคัน
น่ะ
มันสิว่า
เอามาขายมันนี่คือแซ่บ
โอเค ทุกคน
อันมามื้ออื่นละว่า เจ้าบ่ได้คั้นสมพักอีกว่าบ่
ไม่ดี
สบายดีพี่น้อง
ขอยเจ็บตีนว่าซั่น
เสียใจแท้
เจ้าไปเอา